ครับครับสวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าครับผม นี่พาพี่พาน้องมาเลาะหากู้เบ็ดตาใจมาใส่ไว้แต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง ใส่ไว้เมื่อวานนี่ครับ เรียกออกมานำเล่ายามมื้อเช้ารุ่นน้ำกันพี่น้อง เงียปูเงียปู
ตัวน้อย
ตัวงามอยู่ หาแล้วแต้มแรกแต้มแรก อ้วนนะ
ตัวบ่ใหญ่บ่เหยื่อ
เงียปูมาทานนี่เลยวะนะ
ปูมันต้องตัวใหญ่กว่านี้
เอาตัวน้อยผ่านมาเห็นมันก็จังกินตัวเนาะตัวใหญ่บ่ทันได้ผ่าน
มันเป็น ปูตัวน้อย พอทะลุตัวคมไปเป็น
สวยงามเลยพี่น้อง อันนี้ถือให้
ใส่แมงไว้เห็นเนาะอันบ่ยังมีอยู่
ได้แล้วหมานแล้วตัวหนึ่ง ใส่ไปรถ
ปูน้อย มันมีเบ็ดอยู่นั่นเบ็ดเป็นร้อย
ที่เกาะพี่น้องครับ
เบ็ดเป็นร้อยอยู่พุ่นนี่เลย กอปีกมันน่ะ
เกาะบ่ดีก็ตายแล้วเนาะแนวนี้
เนี่ย
เกาะเลิกลายก็ตายดินแนวๆเลยพี่น้องเอ้ย
ตามมาว่าอีกเป็นร้อยอยู่หั่นเบ็ดนะ เอายาใส่มันก็บ่ดิ้นแล้วตัว
บรรยากาศป่าเขาพี่น้องเคียงเอวพุ่นเคียงเอวเคียงเอิกพุ่นนะพี่น้องมันโอ้ย
ตายบ่บ่ตายได้พุ่นน่ะ
ซ้อนน้ำเขา
พุ่นน่ะ
เหยียบปู อากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย
โอ้ย หลุดเลยนะเนาะนกเนาะ โอ้ยนี่กินเหยื่อปูใส่น่ะ
เหยียบปู
งึดแต่ว่า
<laughs> คอใหญ่พี่น้อง
เอ้ยเหยื่อปู
ปลาคอใหญ่
<laughs> มันน่าคือตัวเหยื่อปูที่ใด
ปูน้อยเด้
มันเป็นปูน้อยคือว่า
เห็นไหมครับ
ตรงนี้แม่เหยื่อปูเนาะเห็นบ่
รุ่นงามเลยใส่สวยใส่สวยพี่น้อง
เหี้ย ลองรุ่นนี่เนาะเหยื่อปูเนาะเห็นบ่
แมน
เหี้ย
โอ
ขอบปาก้
ตัวที่สามพี่น้องครับ
ปลากระจายเนาะปลากระจาย
หมานหมาน ใจคนหมาน
นี่ได้ลอง
มากับพ่อใหญ่ใจคนหมาน สามตัวพอได้ปนพอได้ปนพี่น้อง บ่ถือว่าได้หลวงได้หลายแต่ว่าก็โอเคอยู่หมานครับสำหรับ หาอยู่หากินเนาะ มือได้มือบ่ละพี่น้องมือได้หลายก็ได้หลายมือได้หน่อยก็ได้หน่อย
กำลังกบ
ไปพี่น้องกู้เบ็ดยามเบ็ดยามมื้อแลงครับ
ปลาไหลมันกินปูบ่
เอ๊ะเบื้องหลังนี่บ่กินแล้วปลาไหลนี่กินปูแล้วเนาะ
เออ ปลาไหลมันดึงไปนะ
เบิ่งดู
โอ้ยเอามา
อยู่เนี่ยนะติ ปลามากิน ปลามากินปู อู้อยู่พี่น้อง ว้าบักเอฟเลยมาแล้วเดี๋ยวจับสายจับสายให้ได้นั่นนั่นนั่นจะหลุด
บ่หลุดบ่หลุดบ่หลุด
หมาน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 ใส่เอานั่นมาก่อน
เกาะ โอ้ โอ้อ้วนเนาะ
เอาใส่นี่ก่อนเนี่ย เออกำปล่อยเลยบ่เนี่ย นั่นละ เบ็ดไปปักอันนี้แล้วยากอีก
ปลาไหลมันบ่กินปุ๋ยเหรอโอ้มันติด มิน
มันสิหลุดแล้ว
เก็บหลุด
โอ้หมาแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เอ้ย เฮียอีปูครับผมทำงานแล้วเฮียอีปูทำงานตอนเย็นพี่น้อง
กินก็เป็นดีเนาะ
ครับ เว้นกลางเว้นพี่น้อง สุดยอด พันใจ
อ่ะ
เออ
โอ้บ่งาม
ใส่ปนใส่ปนพี่น้อง
ใส่ปน
อ๋อดึงน้ำเออ
ใส่ปน เออเว้นมากินเนาะ เก็บ
โอ้กินแล้วเนาะได้หลายก็ย่ำขึ้นอีกพุ่นว่ะ
โอ้ยเนี่ยปูมันกินเลยเนาะ ร้อยหลุดเนี่ย
บ่หลุดดอก นั่นน่ะมันอยู่นั่นน่ะเบิ่งดูเสียบ่น่าหลุดนะ หลุดที่ดีว่ะ
ให้เติบเลย
ว่าหลุดแม่ทีหลังอยู่เลย
นี่บ่แล้ว
กู้ไปแล้วดิ
มันจะไปทางไหนไง
นี่ดินี่ก็มาเอาเบ็ดตัวเนาะ
เออเอาไปเนาะ ไป
เอาพี่น้องสรุปแล้วได้สองตัวพี่น้องเอ้ยปลาคอใหญ่
สองตัว
สองตัวสองตัวครับผม วันนี้ก็ที่เขาบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วมื้อนี้มาค่ำครับผม ข้าเฮ็ดเวียกข้าเฮ็ดงานอยู่
ตาได้เฉพาะหกตัวนะรุ่นเนี่ย
เออ
ที่ใส่ตอนแรกที่ฝนตก
อืม
ตัวละโลอีกตัวนึงได้เจ็ดตัวนะ
เออ
ตั้งบน3 โล
แต่ใจคนหมัน หมันแท้หมันคัก ครับพี่น้อง สำหรับ คลิปนี้ก็คงสิประมาณนี้แหละพี่น้องครับผมกับบรรยากาศยามค่ำคืนพี่น้อง ค่ำแล้วครับผม มืดตึ๊บเลยพี่น้องเลย พาตาใจ มาเลาะเบิ่งเบ็ดเงียอีปูพี่น้องผลงานก็ได้สองตัวถือว่าโอเคครับพี่น้องคุ้มคุ้ม ครับคุ้มคุ้มอยู่พอได้เกี่ยวพอได้เกี่ยวพี่น้อง แล้วแรงแล้วแรงพอได้ปน ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวสัมมะปีก็คงสิฝากพี่ฝากน้องได้เท่านี้แหละครับพี่น้อง ไป คลิปหน้าเจอกันไหมครับผม คลิปนี้ก็ขออำลาพาจากตอนนี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับผม